นี่คือปริศนาแห่ง SEX กับความสำเร็จที่อยากเล่าให้ฟังครับ เชื่อหรือไม่ครับว่ามีความเชื่อมโยงอย่างแน่นแฟ้นระหว่างพลังทางเพศ อารมณ์ความรู้สึกทางเพศกับความสำเร็จที่เชื่อมโยงกันอยู่ที่แยกกันไม่ออกเลยทีเดียว ว่ากันว่าอารมณ์ทางเพศเป็นส่วนหนึ่งของสภาวะจิตใจ และเนื่องจากความไม่รู้และคาดไม่ถึงนี่เองทำให้สภาวะจิตใจส่วนใหญ่เชื่อมโยงกับทางร่างกาย และนอกจากนี้นะครับ เรายังมีอคติด้านลบที่คนส่วนใหญ่มีต่ออารมณ์ทางเพศ ซึ่งได้มาจากการหาความรู้เรื่องเพศ การมองเรื่องเพศในลักษณะที่ผิดๆหรือแม้แต่ข่าวคราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหลายๆอย่าง ยิ่งทำให้เรามองเรื่องทางเพศอย่างมีอคติ โดยเฉพาะเรื่องของคุณผู้ชายทั้งหลายนะครับ แต่เรื่องเหล่านี้นะครับจะหารู้ไหมว่าโดยเฉพาะคุณผู้ชายเนี่ยมีความเชื่อมโยงอย่างแน่นแฟ้นและมีความมหัศจรรย์อย่างลึกล้ำอยู่ระหว่างพลังทางเพศกับการขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จที่อยากจะเล่าให้ฟังในเรื่องนี้ครับ แต่คุณผู้หญิงก็สามารถที่จะหาความรู้เบื้องลึกจากคลิปนี้ได้เช่นกันครับ ว่ากันว่ามีเรื่องราวดีๆแล้วก็มีข้อดีเกี่ยวกับพลังทางเพศอยู่สามประการในเบื้องแรกที่เรามองเห็นก็คือ หนึ่ง เรื่องของการสืบพันธุ์นั่นเองครับ และ สอง การรักษาสุขภาพให้ดีเมื่อใช้เซ็กส์รักษาและบรรเทาอาการเจ็บป่วยมันจะกลายเป็นสิ่งที่เยียวยาที่ไม่มีอะไรเทียบได้เลย และข้อสุดท้ายครับข้อสาม การเปลี่ยนแปลงจากความรู้สามัญสู่อัจฉริยะผ่านการแปลสภาพซึ่งเราจะนำเอาข้อสามนี่เองมาบอกเล่าสู่กันฟังในเรื่องของความมหัศจรรย์ในการแปลสภาพ การนำเอาพลังมหัศจรรย์แห่งเซ็กส์ไปนำพาสู่ความสำเร็จกัน และหลายๆคนคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าความต้องการทางเพศเป็นความต้องการที่มีพลังดึงดูดมากที่สุดพลังหนึ่งของมนุษย์ และเมื่อมนุษย์โดยเฉพาะคุณผู้ชายทั้งหลายเนี่ยเมื่อถูกผลักดันด้วยความต้องการ พวกเขาจะสร้างจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างแจ่มชัดเลยทีเดียว มีความกล้า ความมุมานะ และความไม่ลดละ และความสามารถที่จะสร้างสรรค์อย่างไม่เคยมีมาก่อน ในสถานการณ์ต่างๆ และถ้าถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด มันก็จะเกิดเป็นเรื่องร้ายๆ อย่างเช่นหลายๆคนที่เห็นในข่าวเรื่องของอาชญากรรม อาชญากรต่างๆ ซึ่งเขาบอกว่าพวกผู้ชายเนี่ยยินดีที่จะเสี่ยงชีวิตและชื่อเสียงเพื่อให้ได้ความสุขทางเพศเมื่อมีความต้องการอย่างแรงกล้า จริงหรือไม่ลองวิเคราะห์จากเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์จากเนื้อข่าวหลายๆข่าวและจากความสำเร็จในการสร้างแรงบันดาลใจของหลายๆท่านดูนะครับ และส่วนนี้เองถ้าถูกนำมาใช้มันจะกลายเป็นพลังสร้างสรรค์ที่มีแสนยานุภาพอย่างมากในด้านวรรณกรรม ศิลปะ หรือว่าอาชีพทุกแขนงเลย รวมถึงการสร้างความร่ำรวย แล้วก็การสร้างความสำเร็จ และที่แน่ๆครับ มันต้องมาควบคู่กันสองอย่างก็คือการแปลสภาพจากพลังทางเพศอันแรงกล้านี้ ต้องใช้ความพยายามมุมานะและใช้จิตใต้สำนึกอย่างมากที่จะควบคุมมันไปใช้ในทางที่ดีนั่นเองแต่ให้มั่นใจได้เลยครับว่าผลลัพธ์จะคุ้มค่าแน่นอนเมื่อความต้องการแสดงออกทางเพศเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน จึงไม่ควรที่จะถูกกดไว้หรือกำจัดแต่ควรแสดงออกในรูปแบบอื่นที่สร้างเสริมร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ไม่เช่นนั้นความต้องการนี้จะแสดงออกผ่านทางร่างกายอย่างเดียว แล้วก็อาจจะแสดงออกในทางที่ไม่ดีนั่นเอง ถ้าจะลองให้ยกตัวอย่างท่านทั้งหลายลองจินตนาการดูครับว่าเราอาจจะสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำแล้วก็ควบคุมน้ำได้ในช่วงระยะเวลาเวลาหนึ่ง แต่พอน้ำมันมามากๆ หรือว่ามันมีพลังมากๆ สุดท้ายแล้วมันก็จะหาทางปลดปล่อยหรือว่าหาทางไหลไปในทิศทางของมัน ดังนั้นครับอารมณ์ทางเพศก็เช่นเดียวกัน มันจะถูกกดทับและควบคุมในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่พอพลังมันมีมากๆขึ้น มันจะหาวิธีปลดปล่อยด้วยตัวของมันเอง และถ้าพลังนี้ไม่แปลสภาพไปเป็นอย่างอื่นที่สร้างสรรค์นะครับ มันจะต้องหาทางออกอย่างอื่นที่ไม่ค่อยมีคุณค่านักนั่นเองครับ ดังนั้นจงเอาพลังทางเพศตรงนี้มาเป็นเรื่องราวของแรงบันดาลใจในการที่จะเข็นพลังแห่งความสร้างสรรค์ ซึ่งถ้าใครค้นพบตรงจุดนี้แล้วครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆ และจะนำท่านไปสู่ความเป็นอัจฉริยะบุรุษเลยทีเดียว ซึ่งเขาบอกว่าการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ค้นพบข้อเท็จจริงสำคัญว่า หนึ่ง ผู้ชายที่ประสบความสำเร็จมักมีพัฒนาการด้านอารมณ์ทางเพศสูง หรือไม่นั่นก็คือ การเรียนรู้การแปลสภาพพลังทางเพศนั่นเอง และสองชายผู้มั่งคั่งมีชื่อเสียงโดดเด่น ทั้งทางด้านการใช้ชีวิตศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมอุตสาหกรรมและอาชีพที่ทำมักจะได้รับแรงบันดาลใจจากผู้หญิงสิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือแรงบันดาลใจในการที่จะกระทำหลายๆสิ่งในการที่จะเห็นพลังมาสู่การสร้างเรื่องราวดีๆเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา และจากการศึกษาไม่ว่าจะเป็นชายหรือว่าเป็นหญิงนะครับมีการศึกษาที่ยาวนานกว่า สองพัน ปีเลยก็ตามว่าเมื่อไรก็ตามที่พบบุคคลสำคัญที่ยิ่งใหญ่จะพบอีกอย่างหนึ่งว่าคนเหล่านั้นมักมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับความมหัศจรรย์แห่งเซ็กส์หรือว่าพลังทางเพศ ที่สูงกว่าคนอื่นอย่างน่าเหลือเชื่อนั่นเองดังนั้นอารมณ์ทางเพศก็คือแรงที่ต้านทานไม่ได้ที่เอาไว้ต่อสู้กับร่างกายที่เคลื่อนไหวไม่ได้เมื่อผู้ชายถูกขับด้วยอารมณ์นี้พวกเขาจะมีพลังในการลงมือทำอันเหลือเชื่อและเมื่อเข้าใจความจริงนี้แล้วนะครับจะเข้าใจคำพูดที่ว่าการแปลสภาพพลังทางเพศหรือว่าเรื่องเซ็กส์ไปสู่การเป็นอัจฉริยะบุรุษนั่นเอง ดังนั้นจะเห็นว่าการทำลายต่อมเพศทั้งในมนุษย์และสัตว์ก็คือการเอาพลังส่วนนี้ออกไปจะพิสูจน์ได้ง่ายๆว่าจากวัวกระทิงที่ดุๆหรือว่าสัตว์ร้ายอะไรที่ดุๆที่เป็นตัวผู้ถ้าสมมติว่าถูกตอนออกไปมันก็คือแมวเชื่องๆตัวหนึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่เล่ามาทั้งหมดมันจะมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะตอบสนองต่อสิ่งเร้ามากที่สุดในเรื่องต่อไปนี้ครับหนึ่งก็คือการตอบสนองในด้านความต้องการการแสดงออกทางเพศ สอง การตอบสนองด้านความรัก สาม ด้านความปรารถนาอันแรงกล้าต่อชื่อเสียงอำนาจและเงินทองเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจในการก้าวที่จะไป ให้ได้ซึ่งความสำเร็จในสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังต่อเรื่องของพลังทางเพศหรือว่าเรื่องเซ็กส์ สี่ ด้านดนตรี ห้า ด้านมิตรภาพระหว่างคนเพศเดียวกันและคนต่างเพศ แล้วก็หกด้านของพันธมิตรผู้เชี่ยวชาญที่สอดคล้องกลมเกลียวกันตั้งแต่สองคนหรือว่ามากกว่านั้นในการร่วมกันที่จะสร้างสรรค์ความก้าวหน้าด้านจิตวิญญาณหรือว่าด้านวัตถุหรือว่าด้านอื่นๆนำไปสู่ความสำเร็จต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องความปรารถนาเรื่องความทุกข์ทรมานที่ร่วมกันเช่นคนใดโดนข่มเหงรังแกที่มีประสบการณ์ร่วมกันก็จะลุกขึ้นมาต่อต้านหรือว่าลุกขึ้นมาทำในสิ่งเดียวกัน และข้อเก้าครับการตอบสนองด้านความกลัวและข้อสิบครับเรื่องพลังทางเพศหรือว่าเซ็กส์นี่เองนำไปสู่เรื่องร้ายได้เหมือนกันอย่างเช่นการตอบสนองทางด้านยาเสพติดและแอลกอฮอล์เรื่องต่างๆมักวนเวียนอยู่กับพลังที่เรากล่าวถึงที่เราเล่าถึงในวันนี้ จะเห็นได้จากคนที่มีความเจ้าชู้หรือว่ามีเสน่ห์ในการดึงดูดใจเนี่ยถ้ามองอาชีพที่เห็นกันอยู่ในสังคมปัจจุบันจะเห็นว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยคือกลุ่มนักขายอันยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเพราะพวกเขามีลักษณะบุคลิกท่าทางเสน่ห์เฉพาะตัวหรือว่าพลังที่ดึงดูดทางเพศไว้สื่อสารผ่านรูปแบบเหล่านี้ครับก็คือรูปแบบการทักทายการประสานมือการบ่งบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นมีเสน่ห์หรือไม่มีเสน่ห์แล้วก็เรื่องของน้ำเสียงเรื่องของเสน่ห์พลังทางเพศอันเป็นปัจจัยที่ทำให้เสียงพูดของเรามีสีสันไพเราะและก็น่าฟังท่าทางการวางตัวการแสดงออกจะสง่างามเป็นธรรมชาติดูเคลื่อนไหวคล่องแคล่วไปหมดรวมทั้งความคิดที่มีความคิดไวต่อการตอบสนองการสร้างอำนาจการชักจูงคนรอบข้างและสุดท้ายการแสดงออกที่เห็นได้ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของการแต่งตัว ซึ่งคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมักใส่ใจในภาพลักษณ์ของตนเองและมักเลือกรูปแบบการแต่งกายที่เข้ากับบุคลิกภาพสีผิวได้อย่างกลมกลืนนั่นเอง ฉะนั้นเวลาหลายๆบริษัทที่เลือกพนักงานฝ่ายขาย เขาอาจจะสนใจ background สนใจความรู้บ้างแต่สิ่งที่มองเห็นแล้วรู้เลยนั่นก็คือบุคลิกที่แตกต่างจากคนเหล่านี้บุคลิกที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวมีพลังและจะไม่มีทางกระตือรือร้นและไม่อาจกระตุ้นผู้อื่นได้เลยถ้าพลังเหล่านี้หดหายไปดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะแสดงออกได้ทันทีที่พบเห็นไม่ว่าจะเป็นนักขายจะเป็น บุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นใครก็ตามที่จะต้องทำงานปฏิสัมพันธ์กับสังคมหรือว่ากับคนข้างนอกเพื่อที่จะดึงดูดเอาผลประโยชน์เข้ามาสู่บริษัทครับ นั่นคือเรื่องเล่าปริศนาแห่งเซ็กส์กับมหัศจรรย์แห่งความสำเร็จที่ถูกเล่าเอาไว้ในหนังสือ Think and Grow Rich ขอบคุณผู้เขียนและขอบคุณสำนักพิมพ์รวมทั้งผู้แปลด้วยนะครับเรื่องราวดีๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวบุคคลหากไม่เชื่อลองดูนะครับลองค้นหาทบทวนสิ่งที่มีอยู่ในความคิดของเราเราจะพบเรื่องราวของความมหัศจรรย์เรื่องราวของแรงบันดาลใจกับความมหัศจรรย์ของพลังทางเพศกับความสำเร็จ วันนี้อย่าลืมบอกเล่าเรื่องราวดีๆเหล่านี้ให้เพื่อนพี่น้องและคนรอบตัวฟังด้วยการกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปของช่องเราครับวันนี้ DailySecret ขอบคุณครับ